สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องมันสมองแตกกันนะคะ วันนี้พวกพี่มีเกมจะให้มา
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่
พวกพี่มีเกมจะมาให้เล่นค่ะ ชื่อเกมว่าอะไรคะ
ทำท่าทางให้เหมือนคนที่พูดค่ะ ใครทำไม่เหมือนกันนะ โดนทำโทษ
ไปฟังกติกากันได้เลย
กติกาในเกมนะคะ ก็จะมีผู้เล่นทั้งหมด ห้า คน แล้วหนึ่งใน ห้า นั้นก็ต้องพูดขึ้นมาว่าอยากให้ทำท่าอะไรเช่นบ้านทุกคนก็ต้องทำท่าบ้าน ใครที่ทำไม่เหมือนเพื่อนนะคะ ก็จะโดนตีค่ะ
เรามาดูแขกรับเชิญในวันนี้กันนะคะ ว่ามีใครบ้างค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเล็กครับมาจากสาขาคอมพิวเตอร์
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อพี่ครับมาจากสาขาคอมพิวเตอร์
ชื่อโฟค่ะ มาจากสาขาคอมพิวเตอร์ค่ะ
ชื่อค่ะมาจากคอมเหมือนกันค่ะ
อันนี้คือแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ ทุกคน เรามาเริ่มเกมกันเลยท่าที่หนึ่งคือ
วันหน้าหนึ่งสองสาม ท่าอะไรนะ
อะไรอะ
เรียกกูฝึกหมอก
อันนี้ค่ะ
กู ดูไม่ออกเลยอะ
เกมนะคะท่าที่หนึ่งค่ะ
บ้านหนึ่งสองสาม
ใครทำผิดคะ
ไม่มีไม่มี
ตี้ทำผิดหนึ่งที มาต่อท่าที่สองน้องตี้ค่ะ
What What the fuck
มาต่อท่าที่สองน้องตี้ค่ะ
ขับรถครับ
ขับรถค่ะเฮ้ยเราก่อนดิ ไปยาวเลยเตี้ยใหม่ น้องตี้คะท่าที่สองค่ะ
ขับรถครับหนึ่งสองสาม
เมื่อกี้ อ่ะโฟมค่ะ พี่โฟมนะคะท่าที่สามค่ะ
บีบแต่ค่ะ
สามสี่ เฮ้ยทำก่อน เดี๋ยวคุณนับให้ได้สามสี่เอาใหม่นะคะ ต่อไปพี่โฟมค่ะท่าที่สาม ว่ายน้ำค่ะ สามสี่ อ้าวใครช้าคะ น้องตี้นะคะ
งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้ดิ
น้องตี้ค่ะ ท่าที่เท่าไหร่วะท่าที่สี่ท่าที่สี่ค่ะ
นอนครับ
หนึ่งสองสาม นอนค่ะอ่า ไม่ต้องถามก็รู้เลยว่าใคร ปีนุค่ะ
พูดอะไรนะไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะปีนุคะท่าที่ห้าค่ะ
อืมเก้าอี้หนึ่งสองสาม
ไปค่ะ ใครคะ ตีค่ะ
พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆ
ท่าที่หกค่ะน้องตี้
กินข้าว
กินข้าวค่ะสามสี่ไป ใครคะ
ทุกคนเลยทุกคนทำคนละข้าง
อ้าว จังหวะนี้โดนยกแก๊งค่ะ
เอ้า
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
คนทำท่าโดนด้วย
อ่ะเดี๋ยวนี้กรรมการพูดให้ก็ได้ท่าที่เจ็ด เอ่อท่าอะไรนะ หลับค่ะสามสี่ ปิดมุกค่ะ
หลับ
น้ำตาค่ะ
ไอ้
อ่ะ
รอจริงอะ
พี่เป็นมุกโดนท่าที่แปด
อืมรูปหัวใจหนึ่งสองสาม
ใครคะ น้องตี้อีกแล้วค่ะ อ่ะน้องตี้ท่าที่เก้า
ไม่ไหวไม่ไหวเอ้ยเอาเอากระโดดเอากระโดด
สามสี่ อ่ะไปคะ โป๊ค่ะ อ่ะท่าที่สิบค่ะ ถ่ายรูปค่ะ
ใช่
หนึ่งสองสาม อ่ะเป็นมุกค่ะ ท่าที่สิบอ๋อกรรมการบอกว่ามีอีกคนนึงค่ะ อ่ะงั้นขอให้พี่ปิ่นมุกแล้วก็น้องเคสมาเป่ายิงฉุบกันค่ะ
เอ๊ะ ยังจบแล้ว
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุบ เอาไหม
หนึ่งสอง
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุบอ่า ตาหนู ท่าที่สิบสองค่ะ
บ้าน
หนึ่งสองสามอ่าไม่ต้องถามกรรมการก็รู้
หนึ่งสองสาม
ท่าที่สิบสามค่ะน้องตี้
ขาตั้งกล้อง
ขาตั้งกล้องหนึ่งสองสาม ใครคะกรรมการ
ไม่มี ไม่เห็น
ไม่มีแต่ขอสอบถามทำไงคะ
ทำไงวะ
ไม่มันมีสามขาไงเราเราก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยมันมีสามขา
อ๋อมี อ๋อ
อ่า
ก็ถือว่าปล่อยผ่านไป อ่ะเดี๋ยวกรรมการบอกเองท่าที่สี่หมุนตัวค่ะ อ่า รู้แล้ว ท่าที่สิบห้าค่ะน้องเกด
ต้นไม้หนึ่งสองสาม
ต้นไม้ค่ะ โอ้โห ให้ใครนะคะกรรมการ สามค่ะคนที่สามน้องตี้ค่ะ อ่ะท่าที่สิบหกค่ะหนู
สามคน สามคนตีสามคนเออ
สามคน ใครบ้างคะขอ number
นี่ไงไอ้ตี้กับไอ้ปิ่นไง
ก็ถามเลย อ้าวหนึ่งสองสามเรียงค่ะเมื่อกี้น้องตี้ติดงานนะคะ ดูนิดหน่อย อ่ะให้คนชนะแล้วกัน number ที่เท่าไหร่สิบหก
กระโดดตบ
หนึ่งสองสามใครชนะคะ
หนึ่งสอง
อ่ะ ปิ่นมุกเรียบร้อยค่ะ อ่ะ ดีอ่ะ ต่อไปนะคะ ขอท่าค่ะ
ให้ครับหรือว่าอะไร ให้ครับหรือว่าพอเพียง
หมอบหนึ่งสองสาม
โอ้โห
สำหรับวันนี้เกมเราจบเพียงเท่านี้
สำหรับวันนี้ก็ขอจบรายการนะคะคุณผู้ชมก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าใครโดนทำโทษเยอะที่สุดฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าใครโดนเยอะที่ สุดขอบพระคุณค่ะ
ครับ